แวบชแวบ ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ คลิปนี้นะครับผมนะครับก็จะมาอธิบายอยู่ สอง เรื่องนะครับ ก็จะมีเรื่องลบ ไอ ดี เกมนะครับ แล้วก็เรื่องจอยนะครับ จริงๆเนี่ย อี พี สอง ผมต้องทำตั้งแต่ สองสาม วันที่แล้วนะครับ แต่ว่ามันฝนตกนะครับ ถ้าผมถ่ายคลิปอย่างเงี้ยเสียงมันก็จะดังนะครับอ่ะก็รวมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ อ่าก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อนๆคอมเมนต์มานะว่าลบ ไอ ดี เกมยังไงนะครับนะครับ แต่ละซีซั่นเนี่ยมันเปลี่ยนใหม่ไปเลยนะ ทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นลบ ไอ ดี เกมไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่างๆนะครับอ่ะก็มาที่ตั้งค่าครับผมแล้วก็เข้ามาที่มุมขวาล่างนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับอ่าเพื่อนๆเห็นนี่ไหมเนี่ยที่ผมทำสัญลักษณ์อยู่เนี่ยเป็นรูปถังขยะนะครับ ภาษาอังกฤษอ่านว่า reset or delete profile นะครับนี่แล้วก็กดลบ ไอ ดี เกมไปได้เลยนะครับ แต่ผมไม่ค่อยมั่นใจนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับ ประมาณ สองสาม ปีที่แล้วอ่ะลบ ไอ ดี เกมอ่ะมันต้องรอประมาณ เจ็ด วันนะครับ มันมันถึงจะลบถาวรให้ แต่แต่ถ้าเรากดลบปุ๊บแล้วเราออกจากเกมแล้วเข้าใหม่อย่างเงี้ยแล้วมันเข้ารหัสเดิมใช่ไหมมันก็สามารถเล่นได้ปกตินะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยมั่นใจนะไอ้เรื่องนี้นะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับ น่าจะสามารถลบได้เลยนะ ก็คือกดตรงเนี้ย กด delete กด yes ลบไปเลยนะครับ แล้วก็พอลบเสร็จแล้วก็ลบเกมแล้วก็โหลดใหม่ประมาณนี้นะสำหรับการลบ ไอ ดี เกมนะครับ สร้างใหม่ประมาณนั้นนะครับ ผมไม่ได้ลบนานแล้วผมก็หลงหลงลืมลืมๆนะครับอ่ะมาครับผมมา มาพูดถึงเรื่องจอยเกมนะครับ จอยที่ผมซื้อมาเนี่ยราคาประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะครับ ถามว่าเล่นดีไหมเล่นดีมากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับราคา สองร้อย กว่าบาทเนี่ย ผมถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ ข้อได้เปรียบของจอยเนี่ยก็คือการ control บอลง่ายนะครับ control บอลง่าย ยิงแบบลูกโค้งๆได้คือแบบมันดีแทบจะทุกอย่างอะนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็คือไปซื้อจอยที่มันมีราคาแพงกว่านี้ หรือว่ามาตรหรือว่ามาตรฐานความเสถียรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซื้อดีกว่านี้ก็ได้ ผมแนะนำให้เล่นจอยนะเพื่อนๆ แต่ถ้าใครมีงบไม่เยอะเนี่ย ซื้ออันละสองร้อยกว่าบาทเหมือนผมก็ได้นะนะครับ เล่นดีมากนะครับ แต่ว่าซื้อไปตอนแรกๆอ่ะมันจะตั้งค่ามันจะงงนิดหน่อยนะนะครับ พอเราตั้งค่าเสร็จใช่ไหมเราสามารถเล่นได้เลยนะครับ เราเข้าเกมนะครับ เราเปิดบลูทูธในในโทรศัพท์ทิ้งไว้ใช่ไหม แล้วพอเราเข้าเกมเราสามารถกดเปิดจอย สามารถเล่นได้เลย ไม่ต้องเชื่อมต่ออะไรให้วุ่นวายเลย ไม่ต้องตั้งค่าใหม่ ถ้าเราตั้งค่าดีอยู่แล้วนะนะครับ อย่างผมเนี่ยผมก็ตั้งค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง ถามว่าผมกล้าเล่นออนไลน์ไหม ผมก็กล้าเล่นนะ แต่ช่วงเนี้ยฟอร์มไม่ค่อยดีก็เลยยังไม่เล่นนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับการเล่นในโทรศัพท์กับการเล่นจอยเนี่ย ที่ผมเล่นมาเนี่ย ผมว่าจอยเล่นดีกว่านะครับ แค่ยังไม่ค่อยเข้ามือผมแค่นั้นเองนะครับ ส่วนเล่นในโทรศัพท์เนี่ย มันเล่นได้ปกตินะครับ เล่นได้ปกติแต่ว่ามัน การ control บอลการส่งบอลการต่อบอลอย่างเงี้ยมันจะยากนิดนึงนะครับ มันไม่เหมือนจอย พอจอยปุ๊บเนี่ยเราสามารถกดอะไรมันหักหลบได้เร็วหมดเลยนะ ไม่น่าล่ะทุกวันเนี่ย ผมรู้สึกว่าการต่อบอลเนี่ย ของต่างชาตินะครับทำไมมันเล่นดีจังวะ มันทำในสิ่งที่ผมทำไม่ได้นะครับ ผมก็เอะใจมานานมากๆแล้วนะครับ แล้วผมไปเปิดเจอช่องช่องหนึ่งนะครับ เป็นพวกขายจอยเกมนี่แหละนะครับเขาก็แนะนำจอยรุ่นนี้มานะครับ ก็ เล่นแล้วก็รู้สึกโอเคเลยนะครับ เล่นดีมากอ่ะเดี๋ยวผมขอ เกมแรกผมขอเล่นกับบอทก่อนนะ นะครับ ขอวอร์มมือก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแมตช์ต่อไปเดี๋ยวไปเล่นออนไลน์แล้วกัน ถ้าแพ้อย่าว่าผมนะ <laughs> เพราะว่าผมยังไม่ถนัดสักเท่าไหร่นะครับ อ่ะสักครู่นะ เปลี่ยนแผนก่อน อ่ะประมาณนี้แล้วกัน นี่นะครับเล่นจอยเล่นง่ายมาก เอาแป๊บนึงแป๊บนึงเอาจอยดับเฉย มายังวะ แป๊บนึงจอยดับเฉย โอ้โหพูดไปซะเยอะด้วย น่าจะมาแล้ว โหดีนะไม่เล่นออนไลน์อยู่ๆจอยดับเฉย <laughs> โอ้โหขี้โม้ไปซะเยอะเลยเมื่อกี้ การต่อบอลมันจะง่ายกว่าเดิมนะครับ โอ้โหยิงออก <laughs> นะครับนี่แหละมันยังไม่ค่อยเข้ามือนะครับโอ้ยกดผิด <laughs> ยิงออกอีก <laughs> โอ้ยแป๊บหนึ่งผมไม่นึกว่าบอลมันจะมาถึงไง เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ขนาดเล่นกับบอทนะเนี่ย มันสามารถกดตั้งรับกดอะไรได้ด้วยนะเพื่อนๆ กดรับกด ลุกได้ เหมือนเล่นโทรศัพท์ ปกติเลยนะครับแต่ต้องตั้งค่าให้เป็นนะ ถ้าใครซื้อมาแล้วนะครับอยากดูการตั้งค่าก็บอกได้นะผมแนะนำได้นะครับ นี่กระชากบอลก็ได้เห็นไหมนี่กระชากบอลก็ได้ เฮ้ย เล่นกับบอทมันจะเล่นยากนิดนึงนะเพราะว่าบอทมันมันจับทางเราได้นะครับ ว่าบอทมันจับทางเราได้เราสามารถกดให้เพื่อนวิ่งไล่บอลแทนเราได้ด้วยนะเพราะว่าผมตั้งค่าไว้นะครับ ชึบชึบ ฟึบฟึบโอ้โหฟึบชึบชึบนี่เห็นไหมหักหลบง่ายนะครับหักหักหลบง่ายมาก ชึบชึบชึบ โอ้ยเกือบ นี่ต่อบอลง่ายมากนะครับ โอ้โหสงสัยเกมนี้ผมไม่ได้ยิงมันหรอกเนี่ย <laughs> บอทมันจับทางได้หมดเลยอะ ตอนมีโอกาสยิงก็ยิงไม่เข้าเนาะ ขอขึ้นนำหนึ่งศูนย์ก่อนได้ไหมอะ อ่ะ ขอขึ้นนำหนึ่งศูนย์ก่อนได้ไหม เดี๋ยวแมตต์ต่อไปนะครับเดี๋ยวจะไปเล่นออนไลน์ให้ดูนะ ถ้าใครต่อบอลเก่งๆนะมาเล่นจอยนะผมบอกเลยว่าโคตรเทพนะครับ เรียบร้อยนะครับ เล่นง่ายมากนะครับใช้จอยเล่นโคตรง่ายเลย นะครับแต่มันก็ต้องฝึกให้เข้ามือเนาะ ชึบเดี๋ยวดูนะผมให้เพื่อนๆวิ่งวิ่งเข้าไปแย่งบอลแทนผมนะ อ้าว ชึบชึบ บอทต่อบอลโคตรเก่งเลยวะ แย่งบอลมันโคตรยากเลยนะ ชึบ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  นี่ปุ่มกดเปลี่ยนตัวผมก็ตั้งค่าเรียบร้อยนะครับ ชมครับ ไปเล่นออนไลน์น่าจะสนุกกว่านี้นะครับ ป้าย ไม่หลุดเว้ย นี่ปุ่มกดเปลี่ยนตัว ผมใช้ตัว Y นะหรือว่าสามเหลี่ยมนะครับถ้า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 พูดแบบเป็นจอย เพย์ ทู นะ ผมตั้งค่าให้กดสามเหลี่ยมแบบเปลี่ยนตัวให้นะครับ โอ้ยบอทมันครองเกมแล้ว <laughs> บอทมันครองบอลมากเลยอะ <laughs> กว่าจะแย่งบอลมันได้แต่ละลูกเนี่ยเสียบอลอีกแล้ว <laughs> บอทเล่นเก่งจังวะ ชึบชึบ ชึบไป หืม บอทนี่มันตัดบอลได้หมดเลยเนาะ จะหมุนตัวแบบดิจิตอลซะหน่อย อ๋อเล่นกับบอทน่าเบื่อมากเลย หาบอลไม่เจอ <laughs> ได้บอลปุ๊บเสียบอลปั๊บเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นออนไลน์กันดูนะครับ ชึบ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  อย่าแพ้นะเว้ยเน้นเสมอพอ ถ้าแพ้อายเขา ช่วงนี้ฟอร์มยิ่งไม่ค่อยดีอยู่ เฮ้ย ตกมันอยู่อันดับสามเฉยเลยว่ะ อ่ะ มาลองดูออนไลน์ครับ ลองดูออนไลน์จะรอดหรือร่วง โอ้โห เสื้อเหมือนกันอีก จะรอดหรือจะร่วงนะครับ ขอเปลี่ยนแผนแป๊บ อ่ะ ประมาณนี้ บอลจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ ขอบอลหน่อยจ้ะ ดักทางบอลกูได้เฉย บอลจ๋าขอบอลหน่อยจ้ะ โอ้โห คิดอะไรไม่ออกคืนหลังไปก่อน โอ้โห บอลไม่ถึง โอ้โห โดนจนได้ บอลขลุกขลิกดีเหลือเกินนะครับ โดนจนได้นะครับ มา อย่าไปหยอง อย่าไปกลัว โอ้โห สงสัยต้องกลับไปเล่น <laughs> หน้าจอเหมือนเดิมแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห จ่ายบอลไอทิศเอ้ย เล่นออนไลน์เกมมันจะเดินเร็วนิดหนึ่ง โอ้ เสียบอลแล้ว ชิบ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  เฮ้ย ให้ขอยิงมั่งดี ขอยิงมั่งดิ เออ บอกแล้วขอยิงมั่ง เมื่อกี้ผมกดเกือบกดยิงผิดนะเมื่อกี้ เกือบกดยิงผิด ขอเสมอพอเกมนี้ ไม่อยากแพ้ อายเขาถ่ายคลิปด้วย หืม หืม ออกสวย ลูกสูตรได้เรื่องไหม ปึ๊บ ปึ๊บ อื้อหือ ไม่ได้เรื่องเว้ย ของง้าง ของง้างตีนยิงหน่อย โอ้โห ของง้างตีนยิงหน่อยก็ไม่ได้ อ่ะ ครึ่งแรกก็เสมอนะครับ แม่ จริงๆเลยเชียว ขอเปลี่ยนตัวก่อน อ่ะ ประมาณนี้ ชึบชึบ ปึ๊บชึบ ประมาณนี้ฟึบ หืม ตั้งรับด่วนๆเลย วาย ไอทิศวิ่งแย่งบอลให้หน่อย เกือบนึกว่าโดน ไปดิครับรออะไรครับ ไปดิครับ ไม่ถึงครับ ตั้งรับเลยครับ สวยเคลียร์บอลทิ้งไป เกมนี้เน้นเสมอนะเพราะว่ามันลนๆหน่อยนะครับเพราะว่ายังใช้จอยไม่คล่องมือนะครับ เก่งแต่กับบอทผมอะ <laughs> เก่งแต่กับบอท โอ้ยถ้าฝึกใช้จอยแบบชำนาญนะผมบอกเลยว่าเทพนะครับ คิดอะไรไม่ออก โยนออกปีอย่างเดียว อืมสวย อืม ไปนู่นเลย มองไม่มองไม่ผ่านอีก อืมสวย อืมตัวเตี้ยไป อือหือ อือหือ โอ้โหไม่เข้าโอ้โห ไม่เข้าเฉย เออเปลี่ยนคนเตะมุม ได้เรื่องไหมเนอลูกเตะมุม อือหือ เรียบร้อยครับโอ้โห ห้านาทีสุดท้ายยิงได้เฉยฮาคิมี่ครับ เทคนิคลูกสูตร ลูกสูตรเตะมุมยังใช้ได้นะครับตั้งรับอย่างเดียวเลยตอนนี้ เราเน้นเสมอนะเราไม่เน้นแพ้นะครับเราเน้นเสมอไว้ก่อน อ้าวหวานเจี๊ยบ ผมยังงงนิ้วนิ้วผมผมยังงงนิ้วอยู่เลยนะเนี่ย ชึบชึบชึบไปดิครับรออะไรครับ โอ้ยฮาคิมี่มึงเป็นกองหลังนะเนี่ย ทำไมขึ้นหน้ามายิงวะ โอ้โหมาโหดห้านาทีสุดท้ายนี่เอง เนี่ยครับคือข้อดีอ้าว ออกเฉย นี่ครับคือข้อดีของการใช้จอยเล่นนะครับ ผมต้องฝึกอีกเยอะเลยนะสำหรับการใช้จอยนะครับ ถามว่าดีไหมเล่นดีมากนะครับสำหรับการใช้จอยนะ ผมต้องฝึก อีกเยอะนะครับ ไม่แน่อาจจะซื้อจอยใหม่ด้วยนะ ถ้าอยากซื้อจอยอันนี้ต่อจากผมบอกได้นะ เดี๋ยวขายให้ <laughs> อ่ะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ อ่ะ ปิดปิดเกมยังไงวะเนี่ยอ่ะแป๊บนึง